นิสสันนาวาร่าครับ 2.5 ตัว V นะครับ คันนี้ Carnival นะครับ ฟังก์ชันครบๆครับ กล้องมองภาพรอบคัน 360 4 ประตูตัวสูงนะครับ ใครหาอยู่นะคุณผู้ชมรถครอบครัวมาหาคันนี้ได้เลยนะครับเรามาดูคันนี้ก่อน ไมล์120,000 โลครับ ได้พวงมาลัย multifunction เป็น Anti Start เรียบร้อยนะครับ มีตัว Navigator นะครับ ได้กล้องมองภาพรอบคัน 360 นะครับ ใครหาอยู่นะคุณผู้ชมคันนี้ผมบอกเลยคุ้มค่ามาก ได้กล้องมองภาพรอบคัน 360 ประวัติศูนย์ครับ มือเดียวจากป้ายแดงคู่มงคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้นะครับ เดิมทุกจุดครับ ไม่มีน็อตขันไขขยับนะครับ ถ้าชื่นชอบคันนี้นะครับ ติดตามชมให้จบนะครับ ผมพาชมทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ เอาให้เหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย ดูจบนะครับตัดสินใจซื้อได้แน่นอนครับผมห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุก ๆ ท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับพามาชมกระบะ4ประตูตัวสูงนะครับกับ นิสสันโนวาร่า 2.5 ตัว V นะครับ คันนี้ได้เป็นตัว V Carnival นะครับ 4 ประตูตัวสูงครับ คันนี้ฟังก์ชันครบๆนะครับ เนื่องจากเขาเป็นแบรนด์รองเนาะคุณผู้ชม แต่บอกเลยว่าฟังก์ชันครบมากนะครับ เอามาแข่งกับแบรนด์หลักเนี่ย ถือว่าใน rate ราคานี้นะครับ ฟังก์ชันล้ำกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมราคาดีกว่ามากๆ ราคาถูกกว่ามากๆ ด้วยความเขาเป็นแบรนด์รองคุ้มค่าและน่าใช้มากๆคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมพาเริ่มเลยกันดิ เริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมนะขออภัยด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ มาพร้อมกับไฟ daytime นะครับ มีมาให้เป็น LED Blind Guiding นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกต่างๆ มาให้นะครับ กระจังหน้านะครับ สีโครเมียมเงาๆครับ เดิมๆทุกจุดคุณผู้ชมคันนี้นะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะครับ ซุ้มล้อต่างๆนะครับ ชัดเจนครับเงาๆสวยๆนะครับ แก้มด้านข้างแนบชิดสนิทกันครับสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆเงาๆนะครับ ฝากระโปรงต่างๆนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆสีบรอนซ์แบบนี้นะครับ แก้มด้านข้างแนบชิดสนิทกันนะครับโป่งซุ้มล้อเส้นสายชัดเจนครับนะตัวโป่งซุ้มล้อเส้นสายคมๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูล้อกันหน่อยนะครับล้อแม็กนะครับคันนี้ขนาด 18 นิ้วครับ ได้แม็กแบบว่าเดิมๆเลยนะ เดิมๆแบบศูนย์นิสสันเลยนะครับแล้วรัดด้วยยางปีใหม่ๆคุณผู้ชม ยางปี 2025 นะครับ คุ้มค่ามากคุณผู้ชม ด้านในซุ้มล้อเงาวิ้งครับไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยแก้ใดๆนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ และที่สำคัญคุณผู้ชมคันนี้ได้กล้องมองภาพรอบคัน 360 ด้วยนะครับ กระจกหน้าเดิมๆของนิสสันเลยนะครับ กระจกมองข้างครับ สีโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวพับไฟฟ้าเรียบร้อย พร้อมกล้องมองภาพรอบคันอยู่ข้างใต้กระจกนั่นเองนะครับ กระจกด้านข้างครับเดิมๆนิสสันครับนะเดิมทุกจุดคันนี้ Smart Start เอ็นที่เรียบร้อยนะครับเป็น Engine Start ครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ตึงๆนะครับดำๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับเดินด้ายสีขาวสวยมากคุณผู้ชมนะครับคันนี้สวยมากแล้วเบาะไม่ย่นไม่ย้วยนะครับวัสดุดีมากคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวมาดูตัว สปอร์ตเม็ดอาร์คกันบ้างนะครับ แกะเม็ดยางให้ดูเลยนะฮะเม็ดอาร์คนะครับเรียงแบบสวยๆแบบนี้เลยสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับ body ซ้อนกัน3แผ่นครับกระดูกงูต่างๆนะครับชัดๆสวยๆไม่มีร่องรอยการคดการงอใดๆนะครับแล้วสปอร์ตเม็ดอาร์คเนี่ยไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊แบบนี้แปลว่าไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะครับสบายใจได้เลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ เดิมๆทุกจุดครับคันนี้ body ก็ซ้อนกัน3แผ่นนะฮะ สวยงามมากคุณผู้ชมนะครับใครอยากได้รถ4ประตูไปใช้งานในครอบครัวนะผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับครับทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะฮะสภาพใหม่ๆวิ้งวิ้งเช้งเช้งเลยคันนี้นะครับ กระจกเดิมครับเดิมๆนิสสันทุกบานนะครับทุกบานเนี่ยเป็นกระจกเดิมๆเลยนะครับใต้ประตูเนี่ยมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ มีไฟส่องสว่างใต้ประตูด้วยคันนี้นะครับ มีทั้งสองด้านนะมีมาให้แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมมีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับตัวรุ่นนี้จริงๆตัว Caliber เนี่ยมีแอร์หลังตั้งแต่ตัว cab เลยนะสำหรับแบรนด์รองนะครับเขาทำแบรนด์ ทำตัวแอร์หลังมาให้แบบตอบโจทย์อะนะครับมีมาให้เลย มาดูตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ ประตูด้านหลังเนี่ยสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆนะครับ นะแล้ว body ซ้อนกัน3แผ่นแบบนี้นะครับไม่มีรอยปะรอยเชื่อมรอยตัดต่อตัวรถใดๆนะครับไม่มีการแก้งานใดๆแน่นอนนะครับแบบนี้สภาพเดิมทุกจุดครับ มาสวยงามครับคันนี้ ใครหาอยู่นะครับมาจัดได้เลยคุณผู้ชม4ประตูตัวสูงนะเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย0623947748โป่งซุ้มล้อครับคมๆชัดเจนครับโลโก้ Carnival ชัดเจนนะฮะโลโก้นิสสันนะฮะโลโก้นาวาร่าตัว V ต่างๆนะครับอยู่ครบๆไฟท้ายนะครับใสๆเงาๆนะครับ สวยงามเลยนะครับใสๆเงาๆคันนี้นะครับกันชนด้านหลังนะครับสีโครเมียมนะครับไม่มีร่องรอย รอยบุบรอยบุ๋มนะครับรอยลักยิ้มใดๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านหลังหน่อยนะฮะ ตะเข็บด้านข้างครับไม่มีรอยเปียรอยแยกรอยเชื่อมนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันไขขยับสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆนะครับ liner สีดำเงาสนิทสนิทแบบนี้เลยนะครับแก้มด้านข้างไม่ปริไม่แยกไม่เชื่อมนะครับ เดิมๆหัวน็อตไม่ขยับครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับสภาพคือดีมากคุณผู้ชมนะครับ ฝาท้ายต่างๆมีกล้องมาให้พร้อมๆนะครับเราไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะฮะ ไฟท้ายนะครับใสๆเงาๆนะครับ ทั้งสองด้านเลยซ้ายขวาเลยนะครับใสๆเงาๆไม่มีรอยแตกรอยเบียดรอยขูดนะฮะไม่มีรอยแตกลายงาใดๆนะครับ สติกเกอร์นะครับเดิมๆ Carnival มีมาให้เหมือนเดิมนะครับยางปีใหม่ๆทั้ง4เส้นเลยนะครับได้ยางปี25ทั้ง4เส้นเลยนะตัวรถเงาๆครับเงาๆสวยๆนะเดี๋ยวผมแกะสปอร์ตเม็ดอาร์คให้ดูฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังฝั่งขวา ดูกันบ้างนะครับ โอเคกระดูกงูต่างๆอยู่เหมือนเดิมครบๆครับบอดี้ซ้อนกัน3แผ่นครับ เดิมทุกจุดคันนี้นะเดี๋ยวแกะเม็ดยางตรงนี้ให้ดูนะครับดูสปอร์ตเม็ดอาร์กันหน่อย สปอร์ตเม็ดอาร์ครับเรียงเม็ดสวยๆครับนะเดิมๆไม่มีการตัดต่อแน่นอนแบบนี้นะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวรถแน่นอนนะฮะ ไม่มีรอยเชื่อมนะฮะจริงๆเรารับประกันโครงสร้างตัวรถอยู่แล้วนะคุณผู้ชมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายกับสีกรอไม้นะครับถ้าเจอปัญหาพวกนี้เรารับซื้อคืน 100% เต็มจำนวนแน่นอนนะครับถ้าเกิดรถไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันนะครับไม่กล้ารับซื้อคืนแน่นอนนะฮะ บอดี้ซ้อนกัน3แผ่นครับ แล้วสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆครับ ถ้ารถไม่ดีจริงนะครับไม่กล้ารับประกันไม่กล้ารับซื้อคืนแน่นอนไม่งั้นเจ๊งครับถ้ารับซื้อคืนนะ ผมแน่นอนครับซื้อมาขายไปแน่นอนถ้าเกิดว่ารถไม่ดีจริงนะครับแต่นี้เราไม่หายไปไหนนะครับซื้อจบแล้วก็ยังคุยกันต่อนะครับกับลูกค้านะยังปรึกษายังคุยกันต่อลูกค้าบางคนยังทักกลับมาถามว่า ตรงนี้เปิดยังไงตรงนี้ใช้งานยังไงเราดูแลต่อนะครับเราไม่ได้แบบซื้อมาขายไปตัดจบนะถ้าคุณผู้ชมไปซื้อบางที่นะครับแบบซื้อมาขายไปนะจ่ายเงินเสร็จรับรถเสร็จคุณผู้ชมเขาไม่ติดต่อคุณแล้วนะครับแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์คุณแล้วถือว่าซื้อแล้วถ้าแบบนั้นจะเป็นแบบตาดีได้ตาร้ายเสียครับแต่ถ้าแบบเพชรยนต์ครับ เข้ามาคุณผู้ชมไม่มีความรู้เรื่องรถอะไรเลยนะครับมาที่เพชรยนต์เราสอนให้ครับเซลล์ทุกคนนะบอกตลอดนะครับ จะบอกกับลูกค้าหมดนะครับทุกคนเลยนะว่าอันนี้ดูแบบนี้นะพี่ตรงเนี้ยถ้าชนหนักจะเป็นแบบนี้นะพี่อะไรแบบนี้นะครับให้ความรู้คุณผู้ชมไปด้วยนะครับ แน่นอนครับเหมือนที่มาดูในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องได้ความรู้บ้างแหละว่าดูอะไรบ้างอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องนะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยเครื่องเงียบมากคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้ 120,000 โลครับ แล้วมี หน้าจอหน้าปัดที่เป็นดิจิตอลนะครับเตือนทุกอย่างคุณผู้ชมเห็นไหมแบตเตอรี่กุญแจต่ำอะไรต่างๆนี่ครับมีหน้าจอแสดงผลที่เป็นแบบดิจิตอลบอกทุกอย่างเลยได้พวงมาลัย multifunction ครับจอกลาง touch screen รองรับ CarPlay Android Auto เรียบร้อยคุณผู้ชมแล้วก็มีกล้องรอบคัน 360 มาให้แบบนี้นะ ในตัวรุ่น Revo หรือIsuzu อะไรพวกนี้นะครับถ้าจะได้กล้อง 360 เนี่ยคือต้องเป็นแบบเวอร์ชันที่โหดมากอะนะครับแล้วตัว Revo เนี่ยถ้าไม่มีเลยนะคุณผู้ชมจะมีก็มีแต่ Fortuner อะไรแบบนี้นะครับแล้วคันนี้มาในราคาแบบ 449,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 คุณผู้ชมโคตรคุ้มค่านะครับได้เกียร์ออโต้ปรับ speed ได้อย่างเงี้ยนะครับคุ้มค่ามากนะครับประวัติศูนย์ครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคู่มือต่างๆนี่อยู่ครบๆครับนะคู่มือการใช้งานนะต่างๆมีให้ครบๆเลยนะฮะ เนี่ยคู่มือต่างๆเขาเก็บหมดดูแลรักษาดีมากคุณผู้ชมแล้วคันนี้ ไม่แค่ 120,000 โลใช้งานไปน้อยมากกับราคาเท่านี้ผมว่าโคตรคุ้มเลยนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้นะครับกระจกตัดแสงไฟฟ้าออโต้ครับ ฟังก์ชันครบๆขนาดนี้นะครับไม่จัดไม่ได้แล้วคุณผู้ชม4ประตูตัวสูงใครหาอยู่นะครับ บอกเลยโคตรคุ้มนะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับคันนี้ นะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ใหม่ๆเงาๆกริบๆแน่นอนนะครับห้องเครื่อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตโอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยครับ ด้านในห้องเครื่องนะครับ ใหม่ๆเงาๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ ใหม่กริบนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับแล้วก็ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมาไม่มีเขม่าวควันนะครับ แบบนี้เดิมแน่นอนดูแล maintenance ดีครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้ครับนะซีลเซินต่างๆเดิมๆโรงงานนะครับนี่จิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับ นี่คือซีลเดิมๆโรงงานนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะแก้มด้านข้างนะครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับครับไฟเดิมๆนิสสันครับแบรนด์รองเนาะก็จะเป็นแบรนด์นิสสันเลยตรงรุ่นครับถ้าเป็นโตโยต้าก็จะเป็นไทโคโตะแล้วก็เป็นสแตนเล่นะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการขันไขขยับครับซีลกับฝากระโปรงซีลเดิมๆครับเล็บจิกเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะรูระบายอากาศต่างๆนะครับรูกลมคมสวยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆเรียงเม็ดสวยๆครับ ฝากระโปรงเดิมครับปั๊มโลโก้นิสสันอยู่ตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมทุกจุดครับ ไม่มีการถอดไปแก้งานเก็บงานใดๆนะฮะ นี่นะครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับครับ แก้มด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีการขันไขขยับใดๆนะครับปีกข้างฝั่งซ้ายก็เดิมๆนะครับซีลเตินต่างๆเหมือนเดิมมีสปอร์ตเป็นอาร์คนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะฮะใครสนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยวต้าเช็ค ช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ กับบริการไทยพัฒน์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ ผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ช่วงล่างยางแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกต่างๆนะครับ เช็คให้ใหม่หมดเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมแถมตัวประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 20,000 โลครับเอาไปคุ้มๆจุกๆนะครับถ้าสนใจคันนี้นะ เดี๋ยวต้าดูแลให้เองนะครับ add เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 0623947748 หรือโทรมาก็ได้นะครับ ใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่เพชรยนต์กรุงเทพหนองจอกสุวินทวงศ์นะครับ add ต้ามาเดี๋ยววิดีโอคอลไลน์แล้วดูรถตัวจริงกันถูกใจเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ที่บ้านผลอนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถเดี๋ยวต้า ส่งรถสไลด์ไปให้ครับผม นะไม่ต้องห่วงเลยดูแลได้ควบคุมทั่วประเทศนะครับ แล้วแถมของแถมมากมายเลยนะครับ ดูแลหลังการขายอีกเพียบนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถกระบะมือ2เกรด A แบบนี้นะครับ ติดตามช่องนี้ไว้นะครับต้ารถกระบะเกรด A เดี๋ยวมีรถเกรด A แบบนี้ราคาคุ้มค่าน่าใช้แบบนี้มารีวิวให้ฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ